คอเล่านะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณองค์ชาตินะครับ ซึ่งจะให้ผมวิเคราะห์ในเรื่องของสถานการณ์ในยูเครนเชิญครับคุณองค์ชาติครับ
บอกว่ารัสเซียมีการบุกระลอกที่2แล้วขนกำลังมาเนี่ยมากกว่าเดิมรถหุ้มเกราะเลียงยาวกันไป64กิโลเมตรเลยจนถึงณวันนี้วิเคราะห์ต่อได้ไหมครับว่ากลยุทธ์ที่รัสเซียเขาใช้คืออะไรฮะ
ครับกลยุทธ์ที่รัสเซียใช้นะครับ ก็อย่างที่บอกตอนแรกก็คือโจมตีด้วยขีปนาวุธแล้วก็ระเบิดทางอากาศก่อนนะจากนั้นก็เป็นการโจมตีในภาคพื้นดิน เข้าไปในทุกทิศทางของยูเครนนะครับ ก็ ภารกิจหลายๆเมือง ไม่สำเร็จครับ ยืดเยื้อเกิดความสูญเสียอย่างมากให้กับทหารรัสเซียนะครับ ยุทโธปกรณ์ด้วยนะฮะเพราะว่า กองทัพยูเครนและประชาชนของยูเครนเนี่ยได้มีการ ทำลายรถหุ้มเกราะ รถถังของรัสเซียเป็นจำนวนมากครับ ซึ่ง หลังจากนี้เนี่ยรัสเซียอาจจะต้องหยุดก่อน แล้วก็ อาจจะเปลี่ยนแผนเป็นการโจมตีทางอากาศครับ คุณองค์ชาติครับ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยบอกไปว่าคือมีการเปลี่ยนยุทธการบ้างเนี่ยนะครับจากการใช้ยานเกราะมาเป็นจรวดแทนเนี่ยคือศักยภาพของสองสิ่งนี้แตกต่างกันยังไงฮะ
แค่นี้ไม่รู้นะฮะคุณองค์ชาติครับ คือการโจมตีทางภาคพื้นดินเนี่ยนะฮะ มีอุปสรรคเยอะนะครับ เพราะว่า ปูตินวางแผนแล้วก็ คิดผิดในการ โจมตียูเครนนะคิดว่าหมูหมูนะครับ เพราะว่าศักยภาพในการรบศักยภาพทางยุทโธปกรณ์เนี่ยห่างกันลิบลับเลยนะแต่ปรากฏว่าการเข้ายึดเมืองต่างๆเนี่ย เป็นไปด้วยความยากลำบาก นะครับ รถหุ้มเกราะรถถัง T-90 โดนทำลาย แล้วก็มีทหารรัสเซียหลายหลายนายที่ ต้องเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลังจากนี้ก็ต้องเปลี่ยนแผนเป็นการโจมตีทางอากาศนะครับ เพราะว่าการโจมตีทางภาคพื้นดินเนี่ย เกิดความสูญเสียอย่างมากนะครับ กับกองทัพรัสเซียครับ
นี่ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมถึงมีตัวเลขของทหารฝั่งรัสเซียเองก็เสียชีวิตไม่ใช่น้อยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมาหลายวันแล้วก็เชื่อว่าทหารยูเครนแล้วก็ประชาชนได้เครื่องไม้เครื่องมือจากนาโต้มาแล้วบ้างแล้วนะครับ ก็ทำให้การโจมตีในภาคพื้นดินเนี่ยมีอุปสรรคอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะเมืองคาคิฟนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ เรียกว่าดูเดือดที่สุดในทุกสมรภูมินะครับ เป็นการโจมตีอย่างยืดเยื้อแล้วก็สร้างความสูญเสียให้กับทหารรัสเซียหลายนาย ทั้งบาดเจ็บล้มตาย แล้วก็ ทำให้ปูตินประกาศเองนะครับ ว่าจะถอนกำลัง ของ รัสเซียเองที่อยู่ในคาคีฟเนี่ยออก และเปลี่ยนเป็นทหารพลร่มแทน เนื่องจากว่าในคาคีฟเนี่ยปะทะกันอย่างดุเดือดเลยนะครับ แล้วก็ รัสเซียเนี่ย เรียกว่าเดินหมากผิดในเมืองคาคีฟไปนะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นทหารพลร่มเข้ามาแทนแต่อาจจะไม่ได้โดดร่มลงมานะครับแต่อาจจะเคลื่อนพลทางบกมาแทนทหารที่ประจำอยู่ก่อนแล้วซึ่งเกิดความเหนื่อยล้าแล้วก็สูญเสียไปหลายนายครับ
ขยายความนิดนึงฮะคำว่าทหารพลร่มที่ว่านี้แตกต่างจากทหารทั่วๆไปยังไงฮะ
ทหารพลร่มเนี่ยนะครับใครๆก็รู้ว่าเป็นทหารหน่วยรบพิเศษนะครับที่มีความสามารถหลากหลายนะครับโดย ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังพลเยอะมากนะฮะแต่อาจจะเป็น แยกกันเป็นหน่วยเล็กๆแต่ว่ามีประสิทธิภาพในการทำลายสูงซึ่ง นี่คือความแตกต่างของทหารพลร่มกับทหารราบที่อยู่ ประจำในกรุงคาคีฟนะครับเพราะว่าคาคีฟเนี่ยทหาร ราบที่บุกไปทางภาคพื้นดินเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วนะครับ ในคาคีฟเนี่ยตอนนี้ ยืดเยื้อแล้วก็ ทหารรัสเซียเนี่ย บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากครับหลังจากนี้ต้องติดตามต่อไปว่า สถานการณ์ในยูเครนจะเป็นไงต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยัง ยึดเมืองคาคีฟไม่ได้แล้วก็ ในหลายๆเมืองก็ยังคงยืดเยื้อนะครับแล้วก็ติดตามชมตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับสวัสดีครับ